ไม่อยากให้เอากฎหมายมาพูดคุยกันนะครับ ผมว่ายังไงก็อยากให้จับมือคุยกันดีๆนะครับลดลาวาศอกกันนะครับ อันไหนพูดคุยกันได้ก็อยากให้พูดคุยกันนะครับ
โอ้ยมันฟ้องไม่ได้ มันจะฟ้องยังไง จะเอากฎหมายมาฟ้องร้องเรื่องอะไรก่อน มึงจะถือพระไตรปิฎกไปฟ้องกันเหรอ อ๋อสอนผิดตรงนี้ ต้องจับติดคุกติดตารางเป็นคดีอาญา มันใช่เหรอ กูถามแค่นี้มันมีเหรอ กฎหมายข้อไหนรองรับในการฟ้องร้องเรื่องพระไตรปิฎก
ประเด็นกฎหมายตรงนี้เราสามารถป้องกัน พระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าตามมาตรา 67 วรรค 1 วรรค 2 โดยการใช้พรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 5 นำเข้าและทำให้เกิดความเข้าใจผิดและอาจจะเกิดความเสียหายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฟ้องได้นะครับไม่ใช่ว่าสอนทำยังไงก็ได้นะฮะ
ถูก ใช่
สวัสดีครับ ผม Mkazidech นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องหากสอนธรรมผิดนะครับ จะสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้ไหมนะครับ เดี๋ยวบอกแบบนี้ดีกว่าว่าเรื่องของเรื่องที่มาที่ไปมันเป็นประมาณว่าทางท่านทนายอนันตชัยนะครับ แล้วก็ดร.มหาหมีนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กับทางไทยนิวนะครับว่าหากมีฆราวาสสอนธรรมผิดนะครับ จะจัดการนะครับ ซึ่งทางท่านทนายอนันตชัยเองนะครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังนะครับ บอกว่าคือจะจัดการเนี่ย มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าจัดการโดยการฟ้องร้องนะครับ เราไม่ได้จะฟ้องนะครับ
ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย ผมไม่ได้บอกตรงไหนว่าเลยว่าจะฟ้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีบุคคล ใดบุคคลหนึ่งนะครับนำข้อความนี้ไปขยายว่าจะฟ้องแล้วตั้งคำถามขึ้นมานะครับ สุดท้ายทัวร์มันก็ลงที่ผม
ครับ
นะแล้วก็ที่มูลนิธิ
ครับ
ซึ่งท่านก็ยัง ไม่ได้ฟังถ้อยคำให้ชัดเจนเลยนะฮะ
ซึ่งการที่ทนายอนันตชัยบอกนะครับว่าจะจัดการเนี่ยครับชาวเน็ตนะครับก็อาจจะไปตีความหมายเองว่า ทนายอนันตชัยจะฟ้องอาจารย์เบียร์หรือเปล่านะครับ ผมก็มีบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดของอาจารย์เบียร์นะครับ มีคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมานะครับ อาจารย์เบียร์ก็เลยบอกขึ้นมาว่ามันฟ้องไม่ได้นะครับ จะเอากฎหมายข้อไหนมาฟ้องนะครับ
โอ้ยมันฟ้องไม่ได้ มันจะฟ้องยังไง จะเอากฎหมายมาฟ้องร้องเรื่องอะไรก่อน มึงจะถือพระไตรปิฎกไปฟ้องกันเหรอ อ๋อสอนผิดตรงนี้ ต้องจับติดคุกติดตารางเป็นคดีอาญา มันใช่เหรอ กูถามแค่นี้มันมีเหรอ กฎหมายข้อไหนรองรับในการฟ้องร้องเรื่องพระไตรปิฎก
ซึ่งในทางกฎหมายเองนะครับ ถามว่าฟ้องร้องได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนจากดร.มหาหมีในช่วงนี้นะครับ
เจตจำนงรัฐธรรมนูญปี 60 และฉบับต่างๆไล่มาตั้งแต่ปี 40 ครับในฉบับปัจจุบันปี 67 วงเล็บ 1 วรรค 1 และวรรค 2 เขาบอกชัดว่าพุทธเถรวาท เราต้องปกป้องใช่ไหมครับแล้วในวรรค 2 กำหนดไว้ชัดว่าต้องมีหน่วยงานของรัฐมีเจ้าหน้าที่รัฐและรณรงค์ให้ประชาชนป้องกันบ่อนทำลายพุทธเถรวาทของเรา
ครับ
นำไปสู่การออก พระราชบัญญัติสงฆ์มาตรา 15 ตีในวงเล็บ 4 ที่บอกว่ามหาเถรสมาคมมีหน้าที่ปกป้องรักษาพระธรรมวินัย และในกฎกระทรวงปี 57 ว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการสำนักพุทธเขาบอกไว้เลยว่ามีภารกิจหรือพันธกิจในการ ป้องกันบ่อนทำลายพุทธศาสนาและมีการเสนอมาตรการไปที่มหาเถรสมาคม
ครับ
และในประมวลกฎหมายอาญาเองก็มีมาตรา 206 ในการป้องกันและปรามไม่ให้คนมาดูหมิ่นศาสนวัตถุศาสนสถานและก็ด้อยค่าถูกไหมครับ
ครับ
และในขณะเดียวกันตั้งแต่ปี 2550 จนกระทั่งปี 60 เนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 เขาเรียกว่าอะไรพรบคอมปี
ครับ
60 ในมาตราที่สำคัญมาตรา
อ่า
14 วงเล็บ 1 ถึง 5 ท่านไปดูครับวัตถุประสงค์ของมาตรานี้เนี่ยมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐและศาสนา
ครับ อ่า
นะครับเนื่องจากว่าถ้ากระบวนการใดๆมีการไปไต่หลักการใดๆของใครก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ต้องพุทธศาสนานะครับเป็นบริษัทห้างร้านบริษัทหรืออะไรต่างๆแล้วนำวัตถุประสงค์ที่เขาเขียนไว้น่ะไปบิดกระบวนการจนกระทั่งเกิดความเข้าใจผิดและอาจจะเกิดความเสียหายกับเขาเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีความผิดฐานนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จนั่นหมายถึงว่าประเด็นกฎหมายตรงนี้เราสามารถป้องกัน พระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าตามมาตรา 67 วรรค 1 วรรค 2 โดยการใช้พรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 5 นำเข้าและทำให้เกิดความเข้าใจผิดและอาจจะเกิดความเสียหายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฟ้องได้นะครับไม่ใช่ว่าสอนทำยังไงก็ได้นะฮะ
อืมถูก ใช่
ผมเองนะครับก็ไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายด้านนี้เนาะก็ขออนุญาตข้ามประเด็นนี้ไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองแล้วนะครับผมอยากให้ทั้งสองคนแบบจับมือคุยกันเนาะไม่อยากให้เอากฎหมายมาแบบมาฟาดฟันกันเนาะมาเป็นข้อพิพาทกันนะครับอยากให้สมานฉันท์กันนะครับคือเรื่องนี้ครับคืออาจารย์เบียร์เขาก็กล่าวเหมือนกันนะครับว่าคืออย่าเอากฎหมายมาฟาดฟันกันเลยนะครับอย่าเอากฎหมายมาข่มขู่กันเลยนะครับอันไหนที่แบบบอกเขาได้แนะนำเขาได้ก็บอกเขา
ใช้กฎหมาย ใช้ความรู้ให้มันถูกต้อง ตามหลักคำสอน ใช้มันถูกใช้กูได้นะกูเต็มใจมากในการจรรโลงพระศาสนากูไม่โกรธนะ เชิญกูไปตอนไหนก็ได้ยกหูมากิ้งเดียวติดต่อกับแอดมินกูไม่ได้ยากเลยแล้วพากูเรียกกูเข้าไปประชุม กูจะเดินทางไปเองไม่ต้องมาหากู กูจะไป เสร็จแล้วไปนั่งคุยกันหาทางออกทางแก้อะไรที่กูยังไม่ถูกต้องกูจะชี้แจงให้ฟังว่าที่ถูกเป็นยังไงที่ผิดเป็นยังไงเจตจำนงกูคืออะไร เพราะหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กูทำอยู่ทุกวันนี้กูพูดแบบนี้เพราะอะไรกูพูดแบบนี้เพื่ออะไร ดังนั้นคนก่อนจะด่ากูโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีอำนาจอยู่ในมือมีกฎหมายอยู่ในมือหรือจะมีโซเชียลอยู่ในมือหรือจะมีอะไรอยู่ในมือก็ตาม ถามก่อนว่าพูดแบบนี้เพราะอะไร เจตนาคืออะไรเพราะเจตนาเป็นตัววัดกรรม แต่นี่ไม่ถามสักคำคิดจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้พูดหมดหรือไม่หมดก็ไม่เข้าใจอธิบายหรือไม่อธิบายก็ไม่รู้เรื่อง ก็เอามาด่าเอามาข่มขู่เอามาโจมตี มันน่าผิดหวังกูคนหนึ่งกูเคารพเขามากนะกูรู้สึกชื่นชมกับการปกป้องพระศาสนาโดยการใช้กฎหมายโดยการทำอะไรหลายอย่างเชื่องจงเชื่องจิตกูเคารพเขามากนะ ทีมงานเขากูก็เคารพนบนอบมาก กูรู้สึกดีใจ happy ไปออกรายการ ทุกอย่างหมด
ครับก็เป็นบางช่วงบางตอนที่อาจารย์เบียร์พูดนะครับก็อยากให้ช่วยกันนะครับอยากให้แนะนำติติงกันเนาะไม่ใช่ว่าเอากฎหมายมาเล่นงานกันนะครับส่วนทางท่านทนายอนันตชัยนะครับดร.มหาหมี กองทัพธรรมเองนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้จะฟ้องนะครับก็จะจัดการไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการฟ้องนะครับชาวเน็ตไปตีความหมายเองหรือเปล่านะครับ
ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย ผมไม่ได้บอกตรงไหนว่าเลยว่าจะฟ้อง
ครับ
ถามว่าฟ้องได้ไหมนะครับ ทางกฎหมายนะครับดร.มหาหมีก็แจ้งไปแบบนั้นนะครับว่าหากสอนธรรมผิดก็สามารถดำเนินคดีได้นะอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนะครับไม่อยากให้เอากฎหมายมาพูดคุยกันนะครับผมว่า ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งดร.มหาหมีท่านทนายอนันต์ชัยนะครับอาจารย์เมย์เองนะครับผมว่านะครับก็เป็นกลุ่มบุคคลนะครับที่ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานะครับยังไงก็อยากให้จับมือคุยกันดีๆนะครับลดลาวาศอกกันนะครับอันไหนพูดคุยกันได้ก็อยากให้พูดคุยกันนะครับหวังว่าเรื่องนี้จะ ปรับความเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็จบลงด้วยดีครับผม